รับบทเป็นเถนกวาดและพงพัฒน์รับบทเป็นเอกจิ๋ว
ทุกคนละขันคำน้ำเทนควาดเก่งใสนยศาสตร์อาคม ด้านวิทยาตัวข้านิยม ทุกคนละชื่นชมกล่าวย้ำเรื่องทำเสน่ห์เล่นาง
อาจารย์ฉันในของดี
ใครผัวห่างเมียหนี เพียงทองคาถาก็มาถึงที่ ท่องมนต์นาลีเลิศล้ำเลยท่องตำรางมหาละรวย โอมละรวยมหาละรวย จงงวยงงในตัวข้า รักตัวกูเสมือนช้างรักงา รักตัวกูเสมือนป่ารักน้ำรักตัวกูเสมือนเท่ารักเขารักตัวกูเสมือนเงาตามตัว รักตัวกูเสมือนวัวตามแม่ จิตทุกคนมั่นรักกูให้แน่นโอมสิทธิสิทธิสวาโหม เพียง
สาธุครับท่านอาจารย์ นี่นะใครผัวหายเมียหนีมาหาอาจารย์ได้
เลยท่องตำรา มหาระรวยโดนสาวคนละสวยแก้มใส ใครละชังใครชอบก็ต้องตอบว่าใช่รักไม่เลวไหลถลำรักไม่เลวไหลถลำลงนะรูปโฉมอาคมช่วย เสกย้ำนะไปด้วย มนต์ดำ
รถทะเบียนกพนะครับเก้าหกเก้า อยุธยาท่านเปิดไฟรถไว้นะครับ
ยังจัดเจนเราเน้นจิ๋ว รู้ทวนทุกทิวทุกที่ สอยฟ้านั้นมา คราวนี้ เอ่ยวจีกล่าวย้ำนางมาน้อมนำให้ทำเสน่ห์หวังชัยเล่ห์กลพลาย รอจังหวะให้พระไวย มาหลงรักใครชาวคำเก็บความลับ ไม่ล่วงเลยจะพูดก็ไม่เคยสักคำ ท่านอาจารย์ขอรับ วันนี้แล้วนะขอรับท่านอาจารย์ ที่เราได้นัดกับอีไหมเอาไว้ ว่าท่านอาจารย์นั้นจะให้ของที่ทำเสน่ห์ไปกับอีไหม ไปให้พ่อพายงาม กับแม่ศรีมาลานะได้แตกคอกันเนี่ยครับขอรับท่านอาจารย์
โอ้ย นางไหม โอ้ย
พบ